สวัสดีค่ะณภัทร ภัทรานิตบล.เมย์แบงก์กิมเองค่ะ กลับมาพบกับณภัทรอีกครั้งนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ณภัทรเรียกว่าสั้นที่สุดหรือว่าสั้นมากๆเลยก็ว่าได้ อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะคะ จะเป็นการแนะนำ เมนูหนึ่งซึ่งบางครั้งหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเวลาเราส่งออเดอร์นั้นเนี่ยออเดอร์ไหนใช้ได้ออเดอร์ไหนส่งเวลานั้นใช้ไม่ได้ หรือว่าแบบไม่สามารถรับเข้าระบบการซื้อขายได้ในแต่ละช่วงเวลานะคะ รวมไปถึงการคำนวณ ไม่ว่าจะเป็นอัตราหลักประกัน แล้วก็ในส่วนของ เงินคงเหลือที่อยู่ในบัญชีซื้อขายนะคะ เราสามารถดูหรือว่ามีตัวช่วยไหนได้บ้าง อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในหน้าจอ ถ้าท่านเข้าไปที่เมนูของ Settrade Streaming อะนะคะ บางท่านอาจจะมองเห็นแบบเมนูไม่ชัดหรือไม่ถนัดนะคะ ว่าหาเมนู Setting ไม่เห็นเจอเลย บอกให้เข้าไปดูที่เหมือนกับเป็น Help Page หรือว่าเป็น Help Desk อะไรก็ตามเนี่ยไม่เจอนะคะ สมมุตินะคะ เพราะฉะนั้นณภัทรอยากให้ทุกท่านเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้มันจะมีเมนูบาร์ของตัว Streaming อยู่ด้านบนอย่างที่ทุกท่านคุ้นเคยเนี่ย มองไปค่อนข้างจะค่อนไปทางขวาจะมีเมนู More อยู่นะคะ ซึ่งเมนู More เนี่ยถ้าท่านมองลงไปให้ละเอียดอีกนิดนึงมันจะมีตัวเหมือนเป็นปุ่ม drop down นะคะ drop down อยู่ เมื่อเอา cursor ไปชี้ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย มันก็จะขยายลงมา มีหลากหลายเมนูให้นักลงทุนเลือกกัน วันนี้ณภัทรอยากจะแนะนำ เมนูหนึ่งนั่นก็คือตัว setting นะคะ setting มาดูเมนู setting ในที่นี้เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็น default หน้าแรกในเรื่องของ display ในการที่เราจะตั้งค่าแบบต่างๆนะคะ อันนี้เป็นตัว account demo ณภัทรก็เลยนำมาให้ทุกท่านดูเป็นตัวอย่าง เผื่อบางท่านยังไม่ทราบเลยว่าเรามีตัวช่วยสำหรับตัวคู่มือต่างๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ณภัทรอยากจะแนะนำก็คือว่าให้มองเมนูหลังจากที่มันเพิ่มตัว setting เป็น pop up ขึ้นมาเนี่ย มองเมนูด้านซ้ายตรงนี้นะคะ จะพบคำว่า other information นะคะ เราคลิกไปแล้วเนี่ย เมื่อคลิกเข้าไปเราจะปรากฏว่ามันจะมีเมนูย่อยอีกหลากหลายแบบ แล้วก็เหมือนกับเป็นตัวช่วยนักลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็วันนี้ณภัทรอยากจะแนะนำเข้าไปดูข้อมูลของหน้านี้ค่ะ Help Page นะคะ Derivative and Order Status นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วมันจะเกิด Pop up ใหม่นะคะ Pop up ใหม่ในที่นี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกไปที่หัวข้ออย่างเช่นตัว Derivative นะคะคำว่า Derivative ในที่นี้ณภัทรเคยพูดไปแล้วนะคะว่า มันคือตราสารอนุพันธ์ มันคนละตัวกับ DW หรือว่า Derivative Warrant นะคะ เพราะฉะนั้น Derivative ตัวนี้ก็คือตัวที่อยู่ใน TFEX นั่นเองนะคะ ข้อมูลหรือว่า Product ต่างๆ ที่เทรดอยู่ใน TFEX ในที่นี้เมื่อเราเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของประเภทคำสั่งต่างๆ validity นะคะว่าเงื่อนไขในการส่งคำสั่งคำว่าเงื่อนไขที่นี้เช่น อาจจะเป็น แมทแบบไหน จับคู่ที่ยังไงนะคะ เช่นถ้าไม่ได้ทั้งจำนวนไม่เอาเลย ถ้าได้บางส่วนก็เอาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าให้ตั้งออเดอร์ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ match หรือว่าจนกว่าจะ cancel หรือไปจนกว่าจะถึงวันที่ฉันระบุเอาไว้ อย่างเช่น good till date good till expire จนกว่าสัญญาจะหมดอายุเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ถ้าเราสามารถแบบ เลื่อนมาให้ถนัดหน้าจอขึ้นนะคะ มันจะสามารถทำให้ใหญ่ได้ แต่ว่าอันนี้ณภัทรอยากจะให้ดูอีกหัวข้อหนึ่งของมันก็คือ เมื่อเราไล่ลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เราก็scroll down ลงมาเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะพบด้วยค่ะว่าประเภทคำสั่งต่างๆเนี่ย มันมีคำสั่งประเภทไหนบ้างจากที่เขาอธิบายก่อนหน้านะคะ ตั้งได้ในช่วง Open หรือ Pre-Open ประเภทที่เป็น Outright Order หรือว่า Combination Order เนี่ย ส่งได้ตอนไหนบ้าง ประเภทไหนที่ส่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์นักลงทุนที่มีคำถามสงสัยมาว่า เอ๊ะ ฉันไม่เห็นจะตั้งออเดอร์ได้เลย หรือแบบว่าเออตั้งออเดอร์ทำไมเวลานั้นไม่ได้เวลานี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยณภัทรยอมรับตรงๆค่ะบางทีถามมาณภัทรก็อาจจะตอบไม่ได้หรือจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทุกท่านสามารถเข้าไปดูเป็นข้อมูลได้จากในส่วนตัวช่วยตรงนี้ ว่าประเภทคำสั่งไหนเป็น limit แบบ day หรือว่าเป็นการตั้งแบบ Market Price หรือว่า Stop Order แบบไหนนะคะ หรือว่ารวมไปถึง Combination อย่างที่กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็สามารถขยายหน้าจอตรงนี้แล้วก็เข้ามาดูได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าหน้าจอตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมี ก่อนที่จะเข้ามาที่ Help Page ตรงนี้ก็มีหลากหลายข้อมูลในส่วนของ Streaming ที่เขาได้มี provide ไว้ให้กับนักลงทุนนะคะ ลองเข้าไปคลิกอ่านกัน แล้วก็ลองดูเนื้อหารายละเอียดว่าอะไรทำได้ไม่ได้ ในช่วงเวลาใดบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีเนื้อหาเท่านี้ที่ณภัทรมาอัปเดตให้กับทุกท่านทราบค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ แล้วก็หวังว่าทุกท่านยังคงแข็งแรงแล้วก็รักษาสุขภาพอย่างดีนะคะ โชคดีแล้วก็พบกันค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ